อันนี้พามาแนะนำหม้อต้ม mokapot นะครับหม้อต้ม mokapot เนี่ยส่วนแรกก็จะเป็นตัวที่เราไว้ใส่น้ำนะส่วนล่าง เราอย่าใส่น้ำเกินวาล์วนะ ถ้าเราใส่น้ำเกินวาล์วจะเกิดอย่างนี้ขึ้นครับ เวลาแรงดันเกินเขาจะไม่สามารถระบายแรงดันออกมาได้นะทุกคนตัวนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นที่ใส่ผงกาแฟ แต่ละรุ่นนะครับ ทุกคนมันก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่สิบห้า สิบหกบางรุ่นก็สิบสี่นะครับ บางรุ่นก็สิบแปด ยี่สิบนะครับ ทุกคนนะ ก็ใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนด้านบนของหม้อต้มนะครับ ถ้าเราไม่ทำความสะอาด ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบเป็นคราบนะทุกคน ก็ทำสะอาดกันใครที่เปิดร้านนะครับ ทุกคนก็ล้างทุกวันก็ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรวงผึ้งนะ ที่เขาจะไว้กรองเศษผงกาแฟนะทุกคน แต่ละรุ่นเขาก็จะมีรูไม่เหมือนกันนะครับ บางทีก็รูเล็กรูใหญ่ก็มีผลต่อรสชาตินะ อันนี้ยางซิลิโคนนะครับ ถ้าตัวยางเนี่ยแบบว่าเขาเสื่อมนะ ก็จะทำให้แบบเวลาต้มออกมาอาจจะมีน้ำรั่วออกมาทางขอบหม้อตรงนี้ได้นะครับ นี่แค่นี้ครับทุกคน อุปกรณ์หม้อต้ม mokapot